สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันนรนิตเพชรวงศ์สิริในรายการทุกทิศทั่วไทยค่ะรายการที่จะนำท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่หลากหลายรอบเมืองไทยและไม่ไกลจากตัวคุณค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ ThaiPBS ค่ะและท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชมรายการที่ออกอากาศพร้อมกันได้ที่อีกหนึ่งช่องทางที่ Facebook Live นะคะและในช่วงนี้ไปชมตัวอย่างของวันนี้กันก่อนค่ะ รู้จักไม้จวงหอมหรือไม้เทพทาโรพืชสมุนไพรสารพัดประโยชน์ที่ครูเกษียณชาวอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังอนุรักษ์และนำรากไปสร้างสรรค์เป็นมังกรไม้ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุโพงามที่ตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาให้พระลูกวัดจานอักษรล้านนาลงในใบลานเพื่อสืบสานการจานคัมภีร์และอักษรล้านนา ชินดนัยมีชัยพาไปรู้จักหมูแคระและวัวจิ๋วที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์ให้เป็นสัตว์เลี้ยงประจำบ้าน ท่านผู้ชมคะในช่วงเวลาที่ต้องพักฟื้นร่างกายนานๆก็ทำให้หลายๆคนได้คิดทบทวนหรือว่าได้ทำในสิ่งที่ใฝ่ฝันค่ะอย่างช่างเหล็กชาวจังหวัดอ่างทองคนหนึ่งนะคะก็ใช้ทักษะทางช่างที่มีนำเอาเศษเหล็กและอะไหล่เก่ามาประกอบเป็นหุ่นยนต์เหล็กตามความฝันในวัยเยาว์ค่ะ หุ่นยนต์เหล็กตัวนี้คือฝันที่เป็นจริงของนายสมเกียรติทองภูช่างเหล็กวัยห้าสิบปีชาวบ้านตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะเพราะว่าประกอบขึ้นเองตามความตั้งใจในวัยเด็กโดยใช้เวลาในช่วงพักฟื้นหลังจากผ่าตัดช่องท้องค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยเพื่อจะได้ไม่กระทบกับบาดแผลมากเกินไป พี่สมเกียรติบอกว่าหลังตัดสินใจที่จะประดิษฐ์หุ่นยนต์เหล็กแล้วก็ไปเลือกซื้อวัสดุจากร้านขายอะไหล่เก่ามาใช้เพราะว่ามีราคาถูกประมาณชิ้นละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทบางชิ้นก็ต้องตัดและเชื่อมใหม่ซึ่งก็ไม่ยากเกินกำลังค่ะเพราะว่าพี่สมเกียรติเป็นช่างเหล็กช่างทำหลังคาอยู่แล้วจึงมีทักษะความชำนาญและมีอุปกรณ์มาใช้ในการทำครบมือและทำไปแก้ไปค่ะเพราะว่าไม่ได้ออกแบบล่วงหน้าไว้
เป็นพวกอะไหล่รถนะฮะอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์บ้างรถยนต์บ้างพวกโซ่อะไรพวกเนี้ยฮะ
อืมพี่ใช้เวลานานไหมคะเนี่ยกว่าจะขึ้นตัวมาได้ขนาดนี้
ตัว ตัวนี้นานครับเพราะว่า อะไหล่เราไม่ไม่พร้อม
อืม
ต้องคอยไปซื้อมาอันตรงไหนตัวไหนไม่มีผมก็ต้องรอรอหาจนกว่าจะได้มาครับ
คือเราสเก็ตรูปมาใช่ไหม
ไม่ไม่เลยครับ
ไม่ได้สเก็ตเลย
ทำขึ้นมาเลย
ตามขึ้นตามใจเราเลยเราอยากได้แบบไหน
ครับทำขึ้นมาเลยทำขึ้นมาเลย ไม่มีรูปไม่มีอะไรไม่มีไม่มีแบบ
หุ่นยนต์ตัวนี้มีความสูง สองเมตรแปดสิบเซนติเมตร กว้าง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร ใช้งบประมาณเฉพาะค่าวัสดุที่เป็นเหล็กและอะไหล่เก่าประมาณ หกพัน บาท และพี่สมเกียรติก็ให้ชื่อว่าออตติมุสค่ะ ตอนนี้พี่สมเกียรติบอกว่าเจ้าออปติมุสเสร็จไปเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ที่เหลือก็เป็นเพียงการตกแต่งเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆให้ดูเท่ขึ้นเท่านั้นค่ะ ส่วนอดีตข้าราชการครูที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะ ก็นำเอารากไม้จวงหอมหรือว่าไม้เทพทาโรไปสร้างสรรค์ให้เป็นมังกรไม้หลายสิบตัวค่ะ ก่อนจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ต้อนรับนักท่องเที่ยวให้เข้าไปเที่ยวชมค่ะ รากไม้จวงหอมหรือเทพทาโร น้ำหนักรวมกันประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนกิโลกรัม ถูกนำมาสร้างสรรค์เป็นมังกรไม้ขนาดใหญ่รูปต่างๆ รวมจำนวน แปดสิบเก้า ตัว เป็นแนวความคิดของนายจรูญแก้วละเอียด ข้าราชการครูวัยเกษียณ ที่ต้องการจะเก็บรากไม้ชนิดนี้เอาไว้ เนื่องจากว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีการโค่นไม้ชนิดนี้ขายให้กับพ่อค้านอกพื้นที่ เพื่อนำไปทำสมุนไพรครูจรูญก็เลยรับซื้อรากไม้เทพทาโรจากชาวบ้าน แล้วนำมาสร้างสรรค์เป็นมังกร จนมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ในชื่อวังเทพทาโร อยู่ที่หมู่ห้า ตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง เพื่อให้คนทั่วไปได้เข้าไปชมค่ะ ปัจจุบันวังเทพทาโร มีนายชานูแก้วละเอียด บุตรชายของครูจรูญเป็นผู้ดูแลค่ะ และได้พัฒนาพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ในวังเทพทาโร ด้วยการปลูกต้นเทพทาโรประมาณ สามร้อย ต้น เพื่อการอนุรักษ์ และเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปศึกษา เพราะว่าเป็นพืชสมุนไพรที่สามารถนำไปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ นับตั้งแต่ใบไปถึงรากเลยค่ะ
ห้าปีเมล็ดเนี่ยมาทำ พิมพ์เสนน้ำยาดมยาหม่องนะครับสบู่เหลวสบู่ก้อนสเปรย์ไล่ยุงนะครับโลชั่นกันยุงน้ำยาอเนกประสงค์นะครับเป็นเป็นลูกเม็ดสมุนไพรนะครับแล้วถ้าใช้ใบเราปลูกแค่ครึ่งปีนะครับมากลั่นน้ำมันก็ได้เป็นน้ำมันหอมระเหยแปดกลิ่นนะครับแล้วก็มาทำเป็นชาสมุนไพรนะครับประกอบอาหารแทนตะไคร้ก็ได้
แต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แวะเวียนเข้าไปชมความงามของรากไม้เทพทาโรกันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเทพทาโรมังกรเป็นทั้งไม้และสัตว์มงคลค่ะ สำหรับวังเทพทาโรก็เปิดให้บริการทุกวันนะคะ และก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรค่ะ เพราะว่าครูจรูญและลูกๆ อยากให้คนทั่วไปมีความรู้เกี่ยวกับต้นเทพทาโรค่ะ พาท่านผู้ชมไปชมตลาดรับซื้อแมงกระพรุนจานที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่กันต่อค่ะ ปีนี้มีพ่อค้าไปรับซื้อบริเวณท่าเรือประมาณ สิบ รายค่ะ และบอกว่าปีนี้แมงกระพรุนถูกคลื่นซัดเข้ามาเร็ว แล้วก็มีจำนวนมากกว่าทุกๆปีด้วยค่ะ ช่วงนี้ชาวประมงพื้นบ้านที่หาแมงกระพรุนจานมาได้ ก็จะนำมาขายที่ท่าน้ำที่หมู่หก บ้านคลองทรายดินแดงน้อย ตำบลหนองทะเล อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ เพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งเต็นท์รอรับซื้อประมาณ สิบ ราย ซึ่งปกติแล้วแมงกระพรุนจานจะถูกคลื่นซัดเข้ามาใกล้ชายฝั่งในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมในทุกๆปี แต่ว่าปีนี้แมงกระพรุนถูกซัดเข้ามาตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ ส่วนการซื้อขายก็นับตามจำนวนค่ะ ราคาตัวละ ห้าถึงแปด บาท โดยจะนำไปหมักเกลือและตากแห้ง ส่งขายต่อให้กับพ่อค้าอีกทอดหนึ่ง เพื่อส่งออกไปประเทศเกาหลีและญี่ปุ่น ซึ่งนิยมกินเป็นอาหารบำรุงร่างกาย และแต่ละวันพ่อค้าแต่ละรายก็จะรับซื้อแมงกระพรุนสดจากชาวบ้านวันละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ตัวค่ะ
ทางทางเปซื้อตัวห้าบาท เพื่อมาแปรรูป จ่ายแล้วเวลาแรมอยู่บ่อหนึ่งบ่อสองสิบห้าวัน
วันวันได้เยอะไหมครับช่วงนี้ที่รับซื้อมา
ถ้าว่าเรือมาก็ ห้าพันถึงหมื่น
อ๋อแต่ละเพศแล้วนะ
กับแต่ละแพ
เป็นมานานหรือไหมมารับซื้อนานหรือไหมครับนี่
เดือนนึง
เดือนไหนนะ
สำหรับแมงกระพรุนจานจะอาศัยอยู่หนาแน่นในทะเลฝั่งอันดามัน ตั้งแต่จังหวัดระนอง ตรัง พังงา และกระบี่ และในแต่ละปีก็จะทำให้ชาวประมงพื้นบ้านที่ไปจับแมงกระพรุนจานขาย มีรายได้เป็นกอบเป็นกำค่ะ ช่วงนี้ชาวสวนยางหลายรายก็ออกเรือไปหาแมงกระพรุนมาขายกันละค่ะ เพราะว่าได้เงินดีกว่าการกรีดยางนะคะ ใช้เวลาออกเรือประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็จะได้แมงกระพรุนประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย ตัวค่ะ และขายได้เงินวันละประมาณ สองถึงสี่พัน บาทค่ะส่วนเกษตรกรรายหนึ่งที่บ้านรัตนปัญญาตำบลแม่คำมีอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่ก็หันไปทดลองเลี้ยงตัวอ้นค่ะ เพราะเห็นว่าเลี้ยงง่ายและคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ที่มีอนาคตค่ะ นายชาววงอริน ชาวบ้านรัตนปัญญา ตำบลแม่คำมี อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ หันมาทดลองเลี้ยงตัวอ้น หรือที่คนทางเหนือเรียกว่าตัวตุ่น เพราะเห็นว่าน่าจะเป็นสัตว์ที่มีอนาคตค่ะ เพราะว่าเลี้ยงง่าย มีผู้เลี้ยงน้อยราย และมีการซื้อขายในราคาสูงด้วย พี่ชาวบอกว่าธรรมชาติของตัวอ้นจะอาศัยอยู่ใต้ดินหรือว่าโพรงไม้ ก็เลยต้องเลี้ยงในท่อซีเมนต์ที่ปิดฝาให้มิดชิด แล้วปล่อยให้อาศัยในท่อหนึ่งคู่ เพื่อให้ผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาติค่ะ ซึ่งตัวอ้นจะตั้งท้องและออกลูกได้ปีละสองครั้ง ครั้งละประมาณ หนึ่งถึงหก ตัว ส่วนอาหารที่ตัวอ้นชอบก็คืออ้อยค่ะ เพราะว่าให้ทั้งน้ำและน้ำตาลค่ะ
ศึกษาพอแล้วเพิ่นจะ เพราะบ้านเราบ่มีไผนิยมเลี้ยงกับเตี้ยแต่ว่า คิดว่าคงเป็นตัวที่ว่าทำเงินตัวหนึ่งนี่นะ ครับดูแล้วเลี้ยงง่ายเพราะว่ามันกินง่ายๆเนาะ อืม มันจะกินประเภทข้าวโพดกิน ต้นอ้อยเขาเนี่ยเพราะเขาของมันหาได้ในบ้านเขาเนี่ย
อ้นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ และลูกอ้นมีอายุหนึ่งเดือน หรือว่าเริ่มกินอาหารเองได้ ก็สามารถแยกลูกอ้นออกจากแม่ได้แล้ว เพื่อบำรุงแม่อ้นให้พร้อมสำหรับการผสมพันธุ์ครั้งใหม่ ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ้น ปัจจุบันก็ขายกันคู่ละ แปดพัน บาทค่ะ ซึ่งพี่ชาวก็หวังว่าอ้นที่เลี้ยงไว้จะสามารถสร้างรายได้เสริม จากการทำการเกษตรแบบผสมผสาน ทั้งการปลูกพืชผักและเลี้ยงปลาขายควบคู่กันไปค่ะ การเลี้ยงตัวอ้นในปัจจุบันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเลี้ยงเพื่อที่จะขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ และหลายคนที่ซื้อไปก็ซื้อเพื่อที่จะนำไปเป็นสัตว์เลี้ยงค่ะ ส่วนท่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุโพงามที่ตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาก็ให้พระลูกวัดจานบทสวดมนต์ตำรายารวมไปถึงเรื่องราวต่างๆด้วยตัวอักษรล้านนาลงในใบลานค่ะเพื่ออนุรักษ์การจานคัมภีร์ใบลานล้านนาให้เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้จะได้ไม่สูญหายค่ะ พระทศพรถาวรปัญโยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุโพงามตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาและพระลูกวัดช่วยกันจานหรือเขียนอักขระภาษาล้านนาลงในใบลานซึ่งเป็นวิธีการเขียนตำราของคนโบราณค่ะ พระทศพรบอกว่าการจานใบลานจะนิยมจานบทสวดคาถาตำรายาและเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาซึ่งมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์จึงศึกษาค้นคว้าจากผู้เฒ่าผู้แก่และผู้รู้ตามสถานที่ต่างๆก่อนจะนำมาถ่ายทอดเพื่อให้เณรที่อยู่ในวัดตลอดจนชาวบ้านได้ศึกษาค้นคว้าเพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูวัฒนธรรมดั้งเดิมไม่ให้สูญหายไปค่ะ
ปัจจุบันว่าเดี๋ยวนี้เฮาเฮาบ่หันละว่าทำใบลาน บัดเดี๋ยวนี้ใครสูญหายบ่มีใครเนี่ยใครทำละก็เลย ไป ศึกษาจากครูบาอาจารย์ป้าน้อยป้านาน อ่าที่เปิ้นยังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันนี้ก็ ล้มหายตายจากไปก็มี ก็ได้ศึกษามาตั้งแต่เป็นเน้นแล้วว่าวิธีต้มลาน วิธีตัดลาน ตลอดจนถึงการดิดเส้น วิธีการจานอย่างต่างๆก็ เนี่ยมาก็เอามาฮือพระฮือเน้นช่วยกันทำ ก็ ฮือสถา ปูจา <laughs> ปูจาเอามาตานไว้กับวัด เป็นการอนุรักษ์คัมภีร์ใบลานไปตัว
การจานใบลานจะใช้เหล็กปลายแหลมขูดหรือว่าเขียนลงในใบลานจากนั้นก็จะใช้น้ำหมึกที่ได้จากการละลายแท่งถ่านกับน้ำแล้วใช้ผ้าชุบหมึกนำไปเช็ดบนใบลานเพื่อให้ร่องตัวอักษรปรากฏชัดและถ้าหากเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีตำราหรือว่าคัมภีร์ใบลานก็จะมีอายุยาวนานนับร้อยๆปีเลยค่ะ การใส่หมึกในรอยจานอักษรนะคะบางสำนักก็จะนำเอาเขม่าวควันและถ่านไปบดให้เนื้อละเอียดค่ะแล้วก็ผสมกับน้ำมันยางนะคะจากนั้นก็นำไปห่อเป็นลูกประคบขนาดพอเหมาะค่ะเพื่อที่จะนำไปปั๊มลงในใบลานนะคะซึ่งวิธีการนี้ก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกับที่วัดพระธาตุโพงามทำละค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงที่ต่างไปจากสุนัขหรือว่าแมวที่เป็นสัตว์เลี้ยงทั่วไปอยู่แล้วก็วันนี้คุณจินดนัยมีชัยจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหมูแคระและวัวจิ๋วค่ะซึ่งได้รับการพัฒนาให้เป็นสัตว์เลี้ยงประจำบ้านเพื่อว่าจะเป็นทางเลือกให้กับคนรักสัตว์ติดตามชมในช่วงชุมชนทั่วไทยวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับอันนี้เนี่ยเป็นวัวจิ๋วที่เห็นเห็นตัวไซส์ขนาดนี้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ลูกวัวแต่นี่ก็คือไซส์ที่เรียกว่าโตของเขาก็จะประมาณนี้แล้วนะครับ
ครับ โตแล้วโตแล้วครับ
แล้วจุดเด่นของวัวจิ๋วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับพี่ไก่
คือมาตรฐานสูงไม่เกินเมตรยี่สิบนะครับซึ่งของเราพัฒนาค่อนข้างเล็กกว่ามาตรฐานฝรั่ง
ครับ
บางตัวก็ได้แค่
อืม
เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เซนก็มีเล็กกว่าเมตร
ครับ
นะครับ แล้วก็มีความเชื่อง อันนี้คือคัดเลือกมาเลยให้เชื่องเพื่อจะได้เป็นสัตว์เลี้ยงได้
อืม
ของเราเป้าหมายเดียวเลยคือสัตว์เลี้ยง ฝรั่งยังทำสองอย่างคือเป็นสัตว์เลี้ยงด้วย
ครับ
เป็นเนื้อออร์แกนิกด้วย แต่ของเราเราเพื่อสัตว์เลี้ยงอย่างเดียว
อืม อย่างนี้ก็คือปกติแล้ววัวเราเรียกว่าอยู่ในหมวดของปศุสัตว์แต่เราสามารถพัฒนาเลี้ยงเพื่อให้เป็นสัตว์เลี้ยงเลี้ยงไม่ดูเล่นได้อย่างนี้
ได้ ใช่ครับ
แล้ว ตัวขนาดนี้เนี่ยเมตรนิดๆถ้าคนที่จะเลี้ยงเนี่ยมันเหมาะกับสถานที่ยังไงบ้างครับพี่อย่างนี้
อย่างน้อยยังไงก็ต้องมีพื้นที่ให้เขานะครับ
ครับ
มีพื้นที่แล้วก็มีหญ้าให้หรือว่าใช้ฟางก้อนอัดให้ก็ได้แล้วก็มีอาหารเม็ดเป็นอาหารเสริมนะครับ
ครับ
แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
ก็อยู่ได้ใช่ไหมครับ
อยู่ได้แล้วใช่ครับ
แล้วลักษณะนิสัยวัวจิ๋วมันเป็นยังไงพี่ถ้าเราเราเทียบกับหมาแมวที่เราเลี้ยงในบ้านเนี่ยเขาจะเชื่องหรือฝึกฝนได้ไหมฮะ
เอ่อ เชื่องเนี่ยเราคัดมาให้ แล้วเราก็ฝึกมาให้ระดับหนึ่งอย่างที่คุณชินจูงได้นะครับ
ครับ
สามารถมาเล่นได้มาป้อนอาหารมากอดได้เนี่ย อันนี้คือเราฝึกให้ระดับหนึ่ง พันธุกรรมเขาเชื่องอยู่แล้วเราฝึกต่อระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะให้ฉลาดมากขนาดหมาเนี่ยคงไม่ถึงขนาดนั้น แต่อย่างหมูหยองเนี่ยให้เดินมาหอมแก้มมาคุยอย่างเงี้ยืเล่นได้นะครับ
อ ม แต่ก็ต้องฝึกก่อนใช่ไหมครับผม
ก็ต้องเล่นด้วยใช่ครับฝึกก่อนด้วย
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ให้พี่ไก่ลองเล่นกับเขาดูฝึกกับเขาดูว่าเวลาเรียกเขามาเล่นด้วยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมมาดูบริเวณในคอกที่เลี้ยงวัวจิ๋วนี้กันบ้างครับพี่ไก่ผมถามเรื่องการเลี้ยงนิดนึงก่อนว่ามันเลี้ยงต่างอะไรจากวัวตัวใหญ่ไหมครับ
ได้ เนี่ยครับโรงเรือนวัวใหญ่ครับ ผมใช้ร่วมกัน
อ๋อ
เลี้ยงเหมือนวัวใหญ่ทั่วไปนะครับ แล้วก็เดินทุ่งของเรามีเดินทุ่งวันละประมาณสามชั่วโมงทั่วไปเหมือนกัน
อ๋อปล่อยออกไปเดินเล่นด้วยสบายๆครับ
ทนแดดทนฝนแน่นอนนะครับ แล้วก็ความทนทานสูงแม้ว่าเขาจะเป็นเลือดฝรั่งสูงแต่ทนทนมากอยู่
อืมครับ ทีนี้ผมอยากรู้ว่ากลุ่มลูกค้าของเราที่เขามาซื้อเอาไปเลี้ยงเอาไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเป็นลูกค้าลักษณะไหนเขาซื้อเขาไปทำอะไรกันต่อครับ
ของผมหลักๆเลยเป็นลูกค้าแหล่งท่องเที่ยวครับ ดงประดู่ฟาร์มเราทำสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับท่องเที่ยวมานานแล้ว เพราะฉะนั้นพวกนี้เราทำกลุ่มเฉพาะลูกค้าท่องเที่ยวเลยนะครับก็จะเป็นรีสอร์ทแหล่งท่องเที่ยวที่เอาไปแล้วคอนเซ็ปต์ผมคือซื้อไปวันนี้พรุ่งนี้หาเงินคืนให้เลย
อืม
ก็คือเอาไปป้อนอาหารรับนักท่องเที่ยวได้
อืม
ถ่ายรูปได้จูงไปถ่ายรูปไป ป้อนอาหารได้
อ๋อครับอันนี้ก็คือจริงๆเราไม่ได้ซื้อเอาไปเลี้ยงเล่นในบ้านเพียงอย่างเดียวเอาไปทำธุรกิจในเชิงของเชิงของการท่องเที่ยวต่อได้คนที่เขาซื้อไป
มี ครับ มีลูกค้าที่แบบเอ่อพูดง่ายๆฐานะดีมากๆแล้วแบบฉันอยากจะมีวัวเลี้ยงในบ้านเล่นๆน่ารักดีก็เป็นสัตว์เลี้ยงส่วนตัวอย่างเงี้ยมีเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่หลักๆเลยคือเราขายแหล่งท่องเที่ยวแต่มีมีลูกค้าแบบนั้นมาเหมือนกัน
อืม พี่ไก่บอกว่าคนซื้อต้องฐานะดีฉะนั้นผมถามเรื่องราคานิดนึงว่าเรามีเรทในการขายราคายังไงบ้างครับพี่
เอ่อส่วนใหญ่แล้วเริ่มต้นที่แสนห้า
โอ้แสนห้า
แสนห้าถึงสองแสนห้าคืออยู่ที่วิธีการแบ่งแยกของผมเนี่ยผมมองหนึ่งคือตัววัวก่อนตัววัวเราเราจะเห็นเลยว่าในแต่ละรุ่นที่เราผลิตมาเนี่ยตัวเนี้ยพอโตมาสักห้าหกเดือนเรารู้แล้วว่าตัวเนี้ยค่อนข้างเล็กลงแล้ว
ครับ
หรือว่าตัวนี้ยังยังไซส์เดิมอยู่มาตรฐานฝรั่งอยู่อย่างเงี้ยถ้าเล็กลงแล้วบวกกับข้อสองก็คืองานความเชื่องความ
อืม
nice ที่ว่าจูงฝึกให้ได้แล้วป้อนอาหารกับมือกอดได้ อันเนี้ยถ้ารวมกันงานดีแล้วลักษณะดีก็จะแพงสุด
ก็ขายได้ราคาขึ้น เห็นตัววัวจิ๋วเล็กๆน่ารักไปแล้วครับเรามาดูวัวตัวใหญ่ๆกันบ้างอันนี้เป็นเรื่องของเกษตรกรที่เขาเลี้ยงกันแล้วผมถามเป็นความรู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยพี่ไก่ประเมินว่าวัวพันธุ์ไหนบ้างที่น่าจะเป็นกระแสทำเงินได้ในช่วงนี้สำหรับคนเลี้ยงครับ
ของผมเนี่ยครับ ผมทำวัวมา ยี่สิบ ปี เริ่มต้นเนี่ยผมทำชาโลเล่ลูกผสมชาโลเล่เพราะว่าโครงสร้างดีเนื้อเยอะนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอระยะ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีน้ำเชื้อทางเลือกใหม่เข้ามาก็คือแบงกัสนะครับ
อ่าครับ
กลุ่มแบงกัสเนี่ยคือกลุ่มแองกัสที่เนื้ออร่อย
อืม
นะครับ แต่ว่าทนร้อนนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการที่วัวที่โตดีด้วย
ครับ
แล้วคุณภาพเนื้ออร่อย มีไขมันแทรกสูงนะครับ จะเป็นวัวที่ตอบโจทย์ตลาดเนื้อที่สุด
อ่าครับแองกัสก็คือตัวสีดำฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับจากสีทองแล้วก็พัฒนามาจากมาสู่สีดำ เมื่อกี้นี้จะเห็นว่าชาโลเล่เนี่ยเราไล่เราไล่ลูกผสมมาแล้วแต่ชุดที่เห็นนี่จะเป็น
อ่าครับ
พันธุ์แท้ของแบงกัสเลยที่ปู่ย่าตายายนำขึ้นเครื่องบินมานะครับเอานำเข้ามาจากเมืองนอกเลย
อืม ครับ แล้วอย่างนี้ในบ้านเราคนที่เขาเลี้ยงวัวพันธุ์นี้มีมากน้อยขนาดไหนครับผมกระแสที่เขานิยมเลี้ยงอะฮะ
ช่วงนี้ยังไม่มากครับ แต่ผมบอกเลยว่าจากประสบการณ์ผมเนี่ยผมเชื่อว่าตัวเนี้ยจะมาสูงสุด เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ย
อืม
เรากินเนื้อเราก็อยากกินเนื้อที่อร่อย
ครับ
มีไขมันแทรกมีความหอม มีความอร่อยนะครับ ถ้าจะทำวากิวเลยเนี่ยวากิวเป็นพรีเมียมที่อยู่บนยอดของพีระมิด
อ่าครับ
นะครับอาจจะดีที่สุดจริง แพงสุดจริง แต่ว่าตลาดอาจจะไม่ได้เล็กเอ้ยไม่ไม่ได้ใหญ่มากเกินมันยังเล็ก
อ่า
ๆ อยู่ปลายยอด
ครับ
แต่แบงกัสเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่อยู่ตรงกลางเลยที่มีความอร่อยและมีคนกินเยอะราคาไม่สูงเกินไป
อืม ครับ
ทำนายว่าตัวนี้จะมาครับ
ดูความน่ารักของวัวจิ๋วกันไปแล้วมาดูนี่ต่อเลยครับหมูแคระนะครับตัวเล็กๆน่ารักแบบนี้เนี่ยเขาเลี้ยงได้เชื่องนะครับไม่แพ้น้องหมาน้องแมวเลยเดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักกันหน่อยครับว่าเจ้าหมูแคระเนี่ยเหมาะที่จะเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านของเราเป็นเพื่อนเล่นนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ยังไงบ้างเผื่อคุณผู้ชมจะถูกใจดูครับ กินกินกิน มาดูความน่ารักของหมูแคระกันบ้างนะครับตัวเล็กๆแบบนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้พี่เอก
อ่าคู่นี้อายุอยู่ที่สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์เองหมูแคระเนี่ยเขามีชื่อสายพันธุ์เรียกไหมครับแล้วเราสังเกตสีสันบนตัวอะไรมันมีดูด้วยยังไงบ้างครับพี่
อ่าก็ อ่าชื่อสายพันธุ์จริงๆเลยนะครับที่เราเรียกกันเนี่ยก็จะเรียกว่า Potbelly Pig
อืม
ครับผมครับซึ่งเอ่อที่กำเนิดเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศเวียดนาม
ครับ
ครับเป็นหมูพื้นเมืองของของคนเวียดนามครับ
อ๋อ
ในส่วนของอ่าเมืองไทยเราเนี่ยก็คือคนไทยเรานำเข้ามาเลี้ยง
ครับ
ครับเป็นลักษณะของสัตว์เลี้ยงเป็นเพชร นะครับก็เป็นสิบปีแล้วเหมือนกันครับนานแล้วพอสมควร
อืม อย่างเวลาถ้าเราจะไปซื้อเนี่ยเราต้องดูสังเกตสีสันบนตัวมันยังไงได้บ้างพี่ว่าอันนี้เนี่ยคือหมูแคระนะต้องดูแบบนี้สังเกตแบบนี้
ครับผมก็อ่าหลักๆเลยนะครับก็คือในเรื่องของลายนะครับถ้าเราสังเกตก็คือว่าสีของหมูแคระเนี่ยมันก็จะเป็นขาว
อ่าครับ
นะครับขาวกับดำนะครับแล้วก็เส้นขอบระหว่างของเอ่อสีสีดำนะครับมันก็จะออกขาวๆก็คือจะเป็นขนขาวๆแซมขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นลักษณะของหมูแคระแล้วก็ตรงหน้าผากก็ต้องมีแต้มขาว
อืม ครับ
นะครับอาจจะมีลายคาดมากกว่านี้
อ่า
หรือว่าจะลายตามนี้ก็ได้
ครับ
นะครับ
อุปนิสัยเขาเวลาเราเลี้ยงมันจะเชื่องเหมือนน้องหมาน้องแมวที่เราเลี้ยงตามบ้านไหมครับเราต้องฝึกสอนอะไรยังไงบ้างพี่
อ่าคือความเชื่องแล้วก็ความคุ้นเคยกับมนุษย์นะครับขึ้นอยู่กับการฝึก
ครับ
นะครับแล้วก็ลักษณะของการฝึกหมูเนี่ยก็เหมือนกับการฝึกสุนัขทั่วไปก็คือมีอาหารล่อนะครับทำถูกทำได้ให้รางวัล
อืม
ครับหลักการเดียวกันครับ
ครับ
ครับผม
อาหารการกินที่พี่บอกว่ามันมีผลต่อขนาดตัวด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยเลี้ยงไปแล้วปรากฏว่าพอโตขึ้นมาดันตัวเบ้อเร่อเลยแต่เราอยากจะให้มันเป็นหมูแคระตัวเล็กๆอยู่ต้องทำยังไงครับพี่
ครับ อ่าคือจริงๆแล้วนะครับธรรมชาติของหมูเนี่ยมันกินทุกอย่างอยู่แล้วนะครับทีนี้วิธีการเลี้ยงให้เล็กนะครับก็คือในเรื่องของการควบคุมอาหารนั่นเอง
อืม
นะครับในส่วนของอาหารก็คืออ่าเรื่องโปรตีนเนี่ยสำคัญ
ครับ
นะครับ ไม่มีเลยหรือมีนิดหน่อยจะดีที่สุด ครับผม จะเป็นลักษณะนี้
อืม อาหารอันอันอื่นที่ให้มันกินได้มีอะไรบ้างพี่พวกผลไม้อะไรได้บ้างนะ
อ่าคืออาหารหลักๆที่ผมใช้เลี้ยงอยู่ปัจจุบันนี้นะครับก็จะเป็นอ่ากล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็ผสมกับพวกผัก นะครับอย่างผักใบเขียวทั่วไปเป็นกวางตุ้งเป็นพวกเศษผักกะหล่ำอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับแล้วก็พวกหญ้าหญ้าขนพวกนี้ครับ
ครับ อืม
ได้ทั้งหมดเลย
งั้นเดี๋ยวผมปล่อยมันวิ่งเล่นลองให้อาหารดูบ้างสิว่ามันจะเชื่องมาเล่นเหมือนน้องหมาน้องแมวได้ไหมนะครับ
ครับผม
ความน่ารักของหมูแคระเห็นแล้วก็น่าเลี้ยงน่าหมั่นเคี้ยวไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าตอนผมเข้าไปเล่นด้วยทีแรกเนี่ย เจ้าหมูก็พากันเดินหนีเพราะว่าตื่นคน แต่พอเอาขวดนมมาล่อ เอาแครอทมาให้กิน ก็วิ่งตามกันเป็นพรวนมารุมกันแบบนี้ครับ ผูกมิตรกับคนได้ง่าย เพราะว่าเห็นแก่กินนี่เอง
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดูอันตัวใหญ่นี้นี่ก็เป็นหมูแคระเหมือนกันแต่ว่าเกิดจากการที่เราให้มันกินดักเลยใช่ไหมครับพี่เอก
ใช่ครับ
อย่างอันนี้เนี่ยตัวอายุเท่าไหร่แล้วหนักประมาณเท่าไหร่แล้วพี่เนี่ย
ตัวนี้อายุสองปีนะครับ ส่วนน้ำหนักนี่ไม่เคยชั่งแต่เดาว่าน่าจะอยู่ประมาณประมาณแปดสิบ
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบโลครับผม
ครับ เนี่ยอันนี้ที่พอโตมาแล้วอย่างนี้เนี่ยไม่เรียกว่าเป็นหมูแคระแล้วที่มันใหญ่เพราะว่าเราเกิดจากเราให้มันกินอะไรยังไงพี่เราไม่ได้คุมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็คือไอ้ไอ้ถังเนี่ยถือเป็นสัตว์เลี้ยงของผมที่อิสระที่สุดก็คือไปไหนไปได้หมด
ครับ
แล้วเวลามีเศษอาหารหรือว่ามีให้อาหารสัตว์ตัวอื่นมันก็จะไปแย่งเขากินครับ
อืม ครับอย่างตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับพี่
ไอ้ไอ้ตัวเล็กนี่อายุอยู่ที่อ่าสามเดือนครับ
สามเดือนแล้วมันจะโตแล้วโตแบบเรียกว่าโตเต็มที่อายุสักประมาณเท่าไหร่ครับมันจะ
อ่า
ร่างกายใหญ่ขึ้น
ครับผมโตเต็มที่ของของหมูแคระนะครับก็จะอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดเดือน
อ๋อ
ครับก็เริ่มผสมพันธุ์ได้แล้ว
ครับเจ็ดถึงแปดเดือนตัวตัวมันจะสักประมาณขนาดไหนครับ
ครับผม อ่าขึ้นอยู่กับการเลี้ยงครับ
ครับ
ขึ้นอยู่การเลี้ยงถ้าเราเลี้ยงแบบว่าให้กินให้กินเต็มที่เลยแล้วก็กินอาหารที่โปรตีนสูงเนี่ยก็อาจจะ
เนี่ยอาจจะมีสิทธิ์เป็นอย่างนี้อ่า
น้ำหนักใช่อาจจะได้แปดสิบโลครับแต่ความสูงก็จะแค่นี้ครับจะไม่ใหญ่ไปกว่าไปมากกว่านี้ใช่ความสูง
ครับ อืม ประมาณนี้ ก็เหมือน น้องหมาตัวเขื่องๆสักพันหนึ่งสักตัวอย่างนี้ไม่เกินนี้ครับ
ครับผม ครับ
ทีนี้เราก็จะเห็นสองไซส์เปรียบเทียบกันได้ชัดเจนนะฮะ
หมูแคระจะขายได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ วัน ราคาอยู่ที่ตัวละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย บาท และตัวผู้ก็จะมีราคาถูกกว่าตัวเมีย เพราะว่าเวลาออกลูกจะได้ตัวผู้มากกว่านะครับ รวมถึงยังมีอายุยืนประมาณ สิบ กว่าปีเลยนะครับ แถมเลี้ยงก็ง่ายด้วย เจ้าของบอกว่าไม่ต้องพาไปฉีดวัคซีนแบบน้องหมาน้องแมว ดูแลทั่วไปแบบหมูปกติ ขณะที่บรรดาฟาร์มไร่สวนสวยๆหลายแห่งก็มักจะนิยมซื้อไปเลี้ยงเพื่อเป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมด้วยนะครับ วัวจิ๋วหมูแคระจึงเป็นการพัฒนาปศุสัตว์มาสู่การเป็นสัตว์เลี้ยงทำรายได้อีกแบบหนึ่งนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนนะคะ ถ้าหากจะนำมาเลี้ยงแล้วก็ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีอย่าให้เขาเครียด และต้องเรียนรู้ธรรมชาติของเขาด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเขาสามารถรับรู้ได้ถึงความรักเหมือนกับเราค่ะ และในช่วงนี้ไปติดตามชมกิจกรรมดีๆกันต่อในช่วงปฏิทินทั่วไทยค่ะ
งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระหว่างวันที่ สิบแปด มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริเวณพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี เทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สามสิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริเวณสวนลุมพินี กรุงเทพมหานคร งานหอการค้านครปฐมแฟร์ สองพันสิบเก้า เทศกาลอาหารผลไม้และของดีนครปฐม ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดนครปฐม
สำหรับรายการทุกทิศทั่วไทยในวันพรุ่งนี้นะคะ คุณชินดนัยมีชัยจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมค่ายทหารที่ปลูกฝังหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ทหารได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ติดตามชมกันให้ได้ค่ะ และทั้งหมดก็คือรายการทุกทิศทั่วไทยประจำวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจ Facebook ทุกทิศทั่วไทย และติดต่อกับทีมงานของรายการได้ที่อีเมลทุกทิศ แอท ThaiPBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ และรายการทุกทิศทั่วไทยในวันนี้นะคะ เราจะลากันด้วยภาพทัศนียภาพที่วัดพระธาตุดอยเล็ง ตำบลป่าแดง อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการทุกทิศทั่วไทย รายการที่เราย่อเมืองไทยมาไว้ใกล้ๆคุณได้ใหม่นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิถีแห่งธรรม